โคตรเบื่อไอ้เหี้ยแม่งห้าง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่เราก็จะมา
วันนี้เราอยู่ที่ ป่าปามของพรานนท์นะครับ เราก็จะมา ขุดแย้ EP 2
ใช่นะครับตอนนี้เราก็ขับรถมาเหนื่อยมากเลยครับ
ซึ่ งเราขับรถมาเป็นทางที่มะลึงโหดมากครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เราก็ ไม่ต้องสืบครับคืออะไร รู้แน่นอนครับ
เรา เจอรูแย้
นี่ครับ
รูแรกครับ
เอาละครับเราเริ่มกดเลยครับ
แล้วก็จะมากลแย้กันครับก่อนอื่นเราก็ต้องหาแปลวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเปลี่ยวหายากครับรูนี้
แปลวหายากครับ
ไม่รู้จะอยู่รูไหมครับ เพราะว่าแจ็คพอต บ่อยู่นี่
แมน สงสัย
หอดเปลวแล้ว บ่มี
มาอยู่
ไม่อยู่ขึ้นเปลวแล้ว คือว่าสมุนดินซ้ายดืดๆๆ
เดี๋ยวว่า
สุดแล้วหอดเปลว
เหมือนว่าจะเฟลครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นเปลวแล้ว
น่าจะไม่อยู่ครับตัวนี้น่าจะไม่อยู่
ไปรู้ไหมครับ
เราไปดูถัดไปกันครับ
ตอนนี้เราก็ เจออีกแล้วครับรูนี้ก็ใหญ่พอสมควรครับ
นี่ครับเราเจอแล้วครับ
ไม่รู้ว่าจะอยู่รูไหมครับเราลองหาแปลวก่อนครับ
ก็ต้องผมไปอยู่
นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง มาไล่ใจดีครับ
ดูเหมือนว่ามันจะสร้างรูหลอกไว้เยอะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เมื่อกี้เครื่องร้อนครับเลยตัดไปเล็กน้อย รูสองก็เจอของเลยครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าหลุมสองก็จะ เร็ว
น่าจะอยู่โดนนะแง่ซุ่มไง
น่าจะเป็น
ว้าสวย
แย้รุ่นปู่ครับท่านผู้ชมครับ
คนเนี่ยไม่เคยพลาด
โอ้ ไม่ต้องขึ้นมา
เนี่ยมึงยัง
เอาละครับเรามาต่อที่รูสาม
ไปแล้วต้อง
เวอร์ บินจับอะเมื่อกี้
เว้ยก็แย่อีก
ช้าไปน้อง เตรียมตัวตะปบมันฮะท่านผู้ชมฮะ
มันมาอยู่
เป็นไปได้มันจะไปใส่
ว่า
ลองหากินตัว รูสามฮะ
หูทูเดี๋ยว
ไม่น่าไว้ครับท่านผู้ชมครับมันอยู่ ทางมันยาวเกินอะ ก็จะทำการถม เดี๋ยวเราไป ดูรูต่อไปกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอ รูที่สี่ เราก็จะทำการหาแปลวมันก่อนนะครับซึ่ง รูนี้นี่เราคิดว่ามันจะอยู่แน่ๆอยู่แน่ๆ
อยู่แน่ๆครับเพราะว่ามัน เอาดินอุดหูไว้ครับ
เพราะว่ามัน อุดรูและนอนอยู่ข้างในครับเราก็จะไปทำการลักพาตัวมันออกมา
ตอนนี้ไม่เห็นแปลวเลยครับ
เราก็จะทำการหาแปลวมันนะฮะ ดูมันว่าเราจะโดนสับหลอกเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
กำลังสิว่ามันหันหลังให้บ่นะ
ได้แล้วน
ไปเลย ไปเลยนะ
ไปเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับเอาเกลือบอกดิเอาเกลือบอกดิ นี่ครับนี่
ตัวแรกครับ
ตัวแรกครับไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบครับแต่ว่าแม่ง
ไอ้แจ๊ครับไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไปครับเก็บครับเก็บครับจับเด้อ
เออ
ตัวแรกครับตัวแรกแต่ว่าหลุมที่อะไรวะ
หลุมที่สี่ครับ
โอ้โห โคตรเหนื่อยฮะคนขุด เก็บครับ
หมึกมองหาหน่วย
ตัวแรก แมนครับ เรามาเจอรูที่5แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือไม่ เราก็จะทำการขุดครับ
ผู้ติดตามถึง100,000ผมออกแมคโครมาขุดแย้เลยครับ
ยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์ ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่กดไลค์นะครับ รู้ว่าหนังความแท้งไอ้เหี้ย
อันตรายนะครับเราอยู่ใกล้ น้ำ
ใกล้พระอาทิตย์ครับ
จริงๆแล้ว อันตรายกว่าน้ำปาล์มก็คือ นั่นฮะ พระอาทิตย์ ท่านผู้ชม ไอ้ โอ้โห เราวิ่งมาแต่นั่นฮะจนถึง แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ ตัวสองก็บรรลัยเลยครับ เก็บครับแล้วเราก็ไปดูรูต่อไปกัน แล้วเรามาเจอรูนี้ครับ
น่าจะใหญ่พอสมควรครับ
นี่เป็นรูแย้แน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับ มันอยู่ในรูแน่ๆเลย แต่เราก็จะหาแปลวมันก่อน เอาละครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าแย้หลุมนั้น มันจะวิ่งหนีพวกเราแล้วก็มันจะมาเข้าหลุมนี้ครับ
โอ้ตายตาย
โอ้ โหโคตรเหนื่อยครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ครับเพราะว่าโทรศัพท์ร้อน
พุดหน้าดินออกแล้ว
เอาละครับเราตัดมาดูรูแย้ที่ มันวิ่งหนีเรามาแต่นั่นแล้วก็มาถึงนี่ เราก็จะขุด นานเติบแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ ไม่ต้องตกใจฮะโดนดามเสียม
กูพลาดหนังไปปะเนี่ย
ผ่านหน้าไอ้เหี้ย
เนี่ยมันไหน ต้อง
เจอมันแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวได้ปะได้ปะปิดเบิร์แล้ว ปิดเบิร์แล้วปิดเบิร์แล้ว
คือเจอตัวเดียวอะ
นี่ครับ โอ้ได้การตัวนี้ได้การ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
จบอีกกัน
ไปเลย ใช้ได้อยู่ครับ ระวังด้วย คนขุดเราจะเรียบร้อยแล้วฮะเราจะเดี้ยงก่อน แย้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แง่สามตัวก้นกลัวมันแง่เป็นรู
ขนาดแย่3ตัวเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เก็บฮะ พอออกไปเฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ บรรยากาศตึงเครียด ซึ่งเราขุดตั้งนาน แล้วมันก็วิ่งหนีเราไปครับท่านผู้ชมครับเราตามมันไม่ทันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ และนี่ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปโดดน้ำเรามาเจออีกรูหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ ผมและ พานของเราใกล้จะหมดแล้วฮะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราสู้มา ประมาณ3 ชั่วโมงครับ
ใช่แล้วครับ ได้กินน้ำคนละขวด ซึ่งตอนนี้แรงก็หมดแล้ว ใจล้วนๆอะ ผมก็ไม่มีแรงจะพูดแล้วครับ รอดูยาวไป
แข็งโป๊ก
สวย โคตรที่อ่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วตั้งโอ้ย
แม่
สวย ตัวบุกไงเฮีย
แม่งเหยียบบ่ทันของหูกัน โอ้แล้วมันมาเข้ารูนี่ครับท่านผู้ชมครับ ลึกลงไปแล้ว
นี่ดิ
เดี๋ยวหางมันดึงมันมาดู เราจับหางมาได้แล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า มันก็แรงเยอะครับ
จับหางมาด้วย
ฮะ
จับหางมาเลยนะ
ไปแล้ว
พยายามแบบเข้าไปลึกอีก
นี่ครับหางมันนะ โอ้น่าจะแจ็คพอตฮะ ก่อนจะโดดน้ำมันสิวกมากัดกู
กัดมึงตัวกัดกูเนาะ
ไอ้เหี้ยเบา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 พี่เบาเบาดีเจอแล้วสวัสดีไอ้เต้าเย่
ไปเลย
ไปละ ดึงไปเลย
ดึงหัวไป
เอาบ่
จับนี่มึงจับนี่เลย
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ ว้าวแต่นี่คือแย้ที่เรา ขุดมาแล้วครับอู้ตัวใหญ่ครับน่าจะใหญ่สุดแล้ว สุดยอดเลย เก็บ และเราก็ได้รังมิ้มมาแล้วฮะส่วน เราก็ได้น้ำหวานมันมาแล้วครับ
อันนั้น เนี่ย
ไผ่ขายไป
ไป
เราได้บาดแผลด้วยครับเห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจ็บนะฮะ
ใช่ครับ
มันแสบแล้วก็คายมากครับ
เกาครับ
ใช่ครับ
และนี่จะได้เพิ่มตุ่มครับ
เราได้น้ำหวานมาแล้วฮะ
กลับบ้านครับ
และ เราจะทำการปิดคลิปกันยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไป EP หน้าเจอกัน